สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ วันนี้นะคะโอก็มีรถมารีวิวให้กับลูกค้าทุกๆท่านชมอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะมาในรุ่นของ XLS นั่นเองค่ะ ตัวนี้เป็นกระบะสี่ประตูยกสูงนะคะ ราคาขายอยู่ที่ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันสีขาวที่อยู่ด้านหลังโอ ลูกค้ามองออกไหมคะว่าคันนี้คือรุ่น XLS เพราะว่าคันนี้นะคะมีการตกแต่งที่พิเศษมากๆเลยนะคะ ทั้งหน้าแรปเตอร์แล้วก็ใส่ตัวชุดแต่งเหมือน วายแทค เลยนะคะ เรียกได้ว่ามองไม่ออกกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวโอจะพาชมเลยดีกว่าว่าคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้าง ที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ ด้านหน้าเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยนะคะ คือชุดแต่งหน้าแรปเตอร์นั่นเองค่ะอ่าคันนี้นะคะสามารถแต่งได้หลายสไตล์มากๆนะคะ หน้าแรปเตอร์นะคะ ลูกค้าก็จะได้กระจังหน้าที่เรียวๆแบบแรปเตอร์เลยนะคะ ลูกค้าขาได้กระจังหน้ารังผึ้งใหญ่ๆแบบนี้กระจายความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ พร้อมไฟ แอล อี ดี สามจุดด้านบนนะคะ สีส้มสีขาวเลือกได้ ที่ทำให้เหมือนแรปเตอร์นะคะ นั่นก็คือตัวกันชนด้านหน้าด้วยค่ะลูกค้า ชุดนี้นะคะเป็นการเปลี่ยนใหม่เลยนะคะกันชนด้านหน้าเดิมนะคะ เราถอดออกแต่ว่าเราส่งคืนลูกค้านะคะ อันนี้จะเป็นชิ้นงานจริงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นชุดแต่งนะคะ ที่เราใส่เพิ่มเข้าไปนั่นเองค่ะ ในส่วนของแข้งค่ะที่ลูกค้าเห็นนี่ แข้งด้านล่างนี้สามารถจัดทำสีได้นะคะ จะเป็นสีดำดุๆก็ได้หรือจะทำให้เหมือนแรปเตอร์เลยสีแข้งสีบรอนซ์แบบนี้ก็ได้ค่ะทำสีขาวให้เหมือนสีตัวรถนะคะ ตัดกับสีดำด้านแล้วก็ตัดกับสีบรอนซ์ได้ลงตัวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับไฟตัดหมอกอยู่แล้วนะคะ นี่เลยหน้าแรปเตอร์ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ในส่วนของที่ลูกค้าจะได้อีกหนึ่งชิ้นนั่นก็คือซุ้มล้อนั่นเองค่ะ มาเลยค่ะมาดูซุ้มล้อ ซุ้มล้อแบบเดียวกันเลยนะคะ ขนาดหกนิ้วนั่นเองค่ะ สีดำด้านนะคะ แบบนี้เลยเรียวๆนะคะ ไม่มีหมุดเนาะแบบเรียบๆนะคะ ในส่วนของชุดครอบนะคะ ด้านหน้าโอก็เพิ่มนะคะ ชุดครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะคันนี้นะคะโอมีการเปลี่ยนแม็กและยางให้กับลูกค้าไปด้วยค่ะ เป็นแม็กขอบสิบแปดค่ะ มาพร้อมกับยาง Cosmic เอ ที นั่นเองค่ะ หน้ายาง สองแปดห้าทับหกสิบ ค่ะ ขอบ สิบแปด เป็นยาง เอ ที ค่ะ ดอกเล็กนะคะ ดอกเรียบๆอย่างเงี้ยวิ่งในทางเรียบดีเยี่ยมเลย เราไม่ได้มีการยกนะคะ อันนี้คือรถเดิมๆเลยนะคะ ก็คือความสูงเดิมๆของตัวรถนั่นเอง คันนี้นะคะโอก็มีการติดตั้งตัวชุดครอบนะคะ ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นั่นก็คือตัวข้อมือจับนะคะแล้วรวมถึงตัวเบ้ารองมือด้วย แล้วก็ที่ข้อฝาถังน้ำมันอันนี้ก็ติดตั้งให้แล้วนะคะ ในส่วนของตัวสติกเกอร์ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ไม่ชอบที่เป็นลายสัตว์โคนเยอะๆ ก็สามารถเลือกแบบนี้ได้เลย เล็กๆนะคะ แต่ดูสวยดูเท่มากๆเลยนะคะ มีติดอยู่ที่มุมนะคะ ตรงประตูแล้วก็ด้านท้ายรถนั่นเองค่ะ ในส่วนของตัวกันสาดค่ะ อันนี้โอก็ติดตั้งของแท้ให้เลยเนาะราวหลังคาค่ะเห็นไหมคะว่าเป็นราวหลังคา แล้วก็ sport bar ของ วายแทค เลย รุ่นนี้นะคะคือรุ่น xls ค่ะ แต่ว่าเราใส่ตัวราวหลังคาแล้วก็ sport bar ให้กับลูกค้าค่ะ ลูกค้าอยากได้เหมือน วายแทค นะคะ เราก็เลยจัดให้เลยนะคะด้านท้ายเนี่ยโอก็มีการติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มให้กับลูกค้านะคะ นั่นก็คือตัวไฟท้ายแบบ แอล อี ดี แบบตัว วายแทค ให้กับลูกค้าไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ใส่ชุดครอบเนาะแถมอะคริลิกด้านท้ายให้ด้วยค่ะ สีดำด้านอ้าวขอโทษค่ะ สีดำเงาสวยๆแบบนี้เลยอ่าอันนี้คือครบจบที่ส้มโอเลยนะคะ ชุดแต่งที่ลูกค้าเห็นนี่คือเราแถมฟรีหมดเลยนะคะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวรอบคันสำหรับรุ่น xls ค่ะ ซึ่งมีการตกแต่งเป็นหน้าแรปเตอร์นะคะ แล้วก็ใส่ชุดแต่งของ วายแทค นั่นเองนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ชอบสไตล์การแต่งรถแบบนี้นะคะ สามารถแคปรูปทักหาโอได้เลยนะคะ เดี๋ยวโอจะทิ้งช่องทางไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ค่ะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอด้วยนะคะ โอจะมีคลิปรีวิวชุดแต่งแบบนี้มาลงให้เรื่อยๆค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ